อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนก็เจอกับผมนะครับ SixthSec นะครับเดี๋ยวขอเข้าโค้งแป๊บหนึ่ง โอเคก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทริปกับ SpiderX1 นะครับแมงมุม X1 ที่นครนายกนะครับโดยวันนี้ผมจะวิ่งบนรถ support นะครับผมเลยแวะมาเอากระเป๋าหลังนิดนึงนะครับที่นนทบุรีแล้วเดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกันที่ปั๊มคาเทคตรงรังสิตคลอง3นะครับโอเคไปกันเลย โอเคด้านซ้ายคือน้องไปนะครับตัวหัวขบวนวันนี้ส่วนคันนี้คือรถผมนะครับน้องหน่อยนะครับกระเป๋าเต็มแต่ตอนนี้เราก็มาถึงประมาณ 9:10 น.พอดีไม่ได้ถ่ายล่วงหน้าไว้ก่อนหน้านี้เพราะว่าผมมาถึงก็ 9 โมงแล้วแล้วเขานัดคิวกันออกตอน 9:10 น.นี่ดูแต่ละคันเท่ๆทั้งนั้นเลย คันนี้ CBR 150ตัวจี๊ดครับตัวนี้ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
โอ้
โอเคก็มี touring 1คันแล้วก็ CBR 500ใช่ป่ะนะ
ขาตั้งขาตั้ง
เขาขาตั้งขึ้นไม่สุดก็เลยเตือนแต่ไม่น่าจะไม่ได้ยินโอเค ทีนี้ก็ตามเราออกเดินทางครับไป วันนี้เราก็ขับปิดท้ายขบวนนะครับเป็นรถ support ครับ
ไอ้เหี้ยไปยังไม่รอ
ไม่รอกันเลยใช่ไม่รอกันเลย ไปเราขับชิวๆยืนพื้น120ครับระหว่างทางก็ถ้ามีอะไรก็จะบรรยายให้ฟังไปเรื่อย โดยโปรแกรมวันนี้นะครับเราจะไปกันที่แก่งเทียมที่ในนครนายกนะครับมันอยู่ใกล้ๆกับเขื่อน เขื่อนอะไรวะจำชื่อไม่ได้ รู้สึกว่าจะเป็นชื่อเขื่อนขุนด่านนะครับเป็นจุดเช็คอินยอดนิยมนะครับของสายทริปสายขับทั้งหลายอันนี้เราก็ขับปิดท้ายเข้าไปเราไม่ต้องเร่งแซงเขานะ ก็เดี๋ยวข้างหน้านะครับเราจะแวะพักกันที่ปั๊มปตท.ข้างหน้าก่อนเข้านครนายกนะครับแล้วก็ อีกปั๊มหนึ่งจะ แวะเพื่อเช็คด่านนะครับว่ามีด่านไหมนะครับเพราะว่าแก๊งเนี่ยเขาโดนด่านกันทุกทริปจริงๆแล้วผมอ่ะเป็นรถที่วิ่งเข้าด่านได้วิ่งเข้าสายได้ไม่เป็นไรจะเป็นรถลองยาให้แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมไม่ได้อัดตอนที่ไปหาด่านให้ดู ไว้ไปดูจากคลิปคนอื่นแล้วกันนะฮะ ต่อเข้าไปแบบนิ่งๆมุดท้ายแบบใกล้ๆนะหันไปด้านขวาร้อนไหมพี่
Easy. Aha!
โอเคไฟเขียวแล้วไปกันต่อครับทุกคน เขาพยายามดูเอาไว้ให้คนอื่นไปหมดก่อนปิดขบวนนะ การเดินทางช่วงแรกราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเป็นรถ support ปิดขบวนนะครับรอคันหลังสุดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครรั้งท้ายนะครับจนกระทั่ง เอ๊ะทำไม touring คันนี้เขาขับช้าๆจังเลยนะ ผมเลยนึกขึ้นว่าเขาน่าจะเป็นคันเมื่อต้นคลิปนะครับคือคันนี้ คันนี้ แต่พอผมขับเข้าไปใกล้ๆเพื่อดูอีกทีนะครับผมเลยได้รู้ขึ้นว่า เดี๋ยวนะ มันคนละคันนี่หว่า บิดสิครับจังหวะนี้รออะไรผมขับตามเข้ามามันครึ่งชั่วโมงแล้วฮะขบวนผมน่าจะถึงจุดพักกันหมดแล้วครับจังหวะนี้ต้องเร่งใส่โค้งไม่งั้นผมไม่ทันขบวนแล้วโชคดีที่ถนนโล่งเป็นใจให้สุดๆเลยฮะเมื่อผมไปถึงทุกคนก็ออกเดินทางกันต่อโดยที่ผมไม่ได้กดอัดเอาไว้เฮ้ยเศร้าอ่ะ ตัดภาพมานะครับตอนนี้เราใกล้จะถึงที่หมายของเรากันแล้วนะครับเดี๋ยวข้างหน้าอีกประมาณ3โค้งก็จะถึงจุดพักผ่อนของเราเราต้องรีบไปนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเราไปช้าเราจะเสียเก้าอี้ให้กับกลุ่มอื่นๆที่เขามากันก่อนเรานะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงแล้วด้วยนะครับเราก็จะไปกินข้าวพักผ่อนกันตรงนั้นสักระยะหนึ่ง ก็ตรงนั้นจะมีน้ำตกให้เล่นด้วยอ่ะเดี๋ยวผมตัดภาพให้เร็วเลยจะได้รู้สึกไม่เบื่อกัน โอเคตั้งใจฟังเสียงดีๆนะครับ อ่ะให้ฟังอีกรอบนึง เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ไปเราขับไปต่อ นี่คือบรรยากาศของแก่งเทียมนะครับผมน้ำสดใสครับแดดเย็นยะเยือกนะฮะเอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะอันนี้จะเป็นแก๊งแมงมุม X1 นะครับแก๊งน้องสไปซ์ เรานั่งพักกันตรงนี้ครับทุกคนก็ไปสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วก็รอข้าวมาส่ง ก็มีรถไอติมวิ่งผ่านไปมานะครับข้างหลังก็จะมีบรรยากาศของ สุภาพบุรุษผู้รักความเร็วแล้วก็เพื่อนร่วมทริปทั้งหลายนะครับเขาก็จะเข้าไปข้างในกันด้วยโชคดีที่เรามาถึงก่อนครับเราเลยได้ที่นั่งตรงนี้มาไม่ต้องแย่งกับใคร ข้างๆก็มี พี่ๆแก๊งสกูตเตอร์เขามาแล้วก่อนแต่เราก็โชคดีที่ได้ตรงนี้
พ่อหนุ่มหน้ามนกินไก่ข้างน้ำ เชี่ยมานั่งโต๊ะซะแล้ว
นี่ก็คืออาหารมาแล้วครับเราก็กินข้าวกันผมกินไข่เจียวครับแล้วก็ น้องข้างๆน้องคิงเขาสั่งเครื่องแกงสั่งเป็นต้มยำอะไรอย่างมา ยกโค้กสดไปอึกหนึ่ง และในจังหวะนั้นเองครับก็มีน้องคนหนึ่งวิ่งเข้ามาครับบอกว่าหลอดไฟผมหายไป ผมเลยไม่รอช้าครับรีบควบนอนคู่ใจครับออกไปหาครับเพราะว่าผมจำได้ว่ามันยัง มีอยู่เลยตอนนี้ผมมาแวะตรงจุดพักรถนะครับ ทีนี้ผมก็เลยวนรถหาครับหาไปหามาครับ จำได้ว่าจุดตรงเนี้ย ผมยังมีไฟหน้าทั้งสองอันอยู่เลยเนี่ยผมวนกลับมาที่เดิมละ แล้วก็มาถึงจุดนี้ครับ ทุกคนจำได้ไหมครับ ไอซีเสียงคลิปก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น มาดูไปพร้อมๆกันครับ นี่ไงเจอแล้ว โดนเหยียบไปแล้วด้วย โอ้ยไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ต้องจอดรถตีไฟข้างทางแล้วก็เดินไปเก็บก่อนครับ ก็ต้องระวังรถคันอื่นไม่ให้มาเหยียบด้วยเลยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแหลมครับ มันอาจจะเจาะยางคันอื่นได้นะครับ ก็เลยบอกพี่อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยครับ แล้วก็หยิบออกไป ทีนี้ก็เดินกลับมาโอ้ก็โอ้เศร้าเอาเหี้ยร่วงด้วย โอ้ประกอบกลับน่าจะไม่ได้แล้ว ทีนี้ก็ต้องทำใจครับ แต่โชคดีที่ว่าหลอดนี้ผมมีสำรองอยู่ที่ห้องนะที่บ้านของผม เดี๋ยวตอนนี้ลองต่อดูก่อนไม่รู้มันติดหรือเปล่า เพราะว่ากลางคืนก็ดึกๆไม่ใช่ดึกอะเย็นๆเนี่ยไม่มีไฟหน้านี่ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ มันจะมองอะไรไม่เห็นเลย แต่พอลองต่อดูแล้ว มันก็ยังถือว่าใช้งานได้นะครับ เนี่ย แต่ผมก็มารู้ภายหลังว่าหลอดนี้พอมันนี่พัดลมเสร็จมันจะเสียแล้วก็ใช้ไม่ได้ครับ เพราะใบพัดพัดลมมันหายไปละ ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเก็บขยะของเรากลับขึ้นมาแล้วเรากลับไปที่พักของเราก่อน คงจะทำอะไรไม่ได้โชคดีที่ว่าอีกข้างหนึ่งใช้งานได้ปกติ อันนี้ก็คือสภาพใกล้ๆนะครับ จะเห็นได้ว่ามันน่าจะโดนทับไปแล้วรอบสองรอบ แต่ไม่เป็นไรครับ มันเป็นแค่วัตถุครับ เรานั่งชิลต่อครับ เราดื่มน้ำดื่มอะไรแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปกันต่อ
และนี่ก็คือน้ำตก อะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกันเขาพาผมมาเนี่ยโต๊ะเขานั่งอยู่ตรงนั้นนะแล้วเนี่ยผมลงมาแช่น้ำเลยเนี่ย เฮ้ยมันเย็นดีว่ะเชี่ยไม่ได้ลงน้ำตกมานานมากเลย คือตั้งแต่ผมขึ้นมาจากใต้นี่แบบไอ้เชี่ยน้ำตกไม่ได้แตะเลยอะ โอเค แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะครับเมื่อกี้เขาพูดว่าจะกลับ120แต่ว่าเราดูว่า120ไหมแต่ผมอัดหน้ากล้องแต่พูดไมค์ไปด้วยรอบเนี้ย
ในตอนนั้นเองครับเอสพันก็ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วมันดังมากๆครับ มันดังจนคนข้างๆทั้งแถวนั้นหันมามองเลยฮะ ทีนี้ผมก็เขินเลยที่แก๊งเรามันท่อมันดังขนาดนี้เลยครับ แต่ก็ว่าไปนั่นครับ เราก็เตรียมตัวไปกันต่อครับ
ผมจอดตรงนี้แล้วกัน ไอ้เหี้ยรถบรรทุกอะไรหนักจัด โอเค
โอเค หลังจากที่เราจอดรถกันเสร็จนะครับ ก็จะมีน้องคนหนึ่งเขาอาสาเฝ้ารถไว้ให้ก่อน ผมก็เลยลงออกมาซื้อเครื่องดื่มนะครับ แฟนต้าสีส้มชื่นใจฮะ เราก็เดินชมวิวทั่วไปครับ นี่วิวทางเดิน วิวถนน วิวของเขื่อนนะ แล้วก็นี่ร้านกาแฟที่น้องๆเขามานั่งกัน แต่ผมไม่เข้าไปฮะ แล้วก็วิวเขื่อนนี่ดูมุมนี้สวยมากครับ แสงสี ถ้ามาเห็นจริงๆนี่น่าจะประทับใจใครหลายๆคนนะ ส่วนนี้ก็รถแทรกเตอร์เขาจะออกมาจอดโชว์นะ จอดโชว์หรือเปล่าวะ คันนี้ของแต่งทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ล้อโตด้วยครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็กลับมาเฝ้ารถนะครับ เนี่ยเรามาเดินวนดูรถหน่อย
โอเคเดี๋ยวอยู่เอง
น้องเขาจะขอตัวไปหาอะไรกินก็ให้น้องเข้าไปฮะ เรามาเดินดูรถดีกว่าเนี่ย S1000 คันนี้โกรธใครมาเนี่ยฮะ มันทุกเมียแน่เลยเลยโกรธ คันนี้นินจา อันนี้ของแต่งครับ ของแต่งหายากฮะ คือถ้ามันร่วงแล้วมันหายากจริงๆนะ ของแต่งตัวนี้ฮะ นี่มีวิงเลตเนี่ย อันนี้M slash นะ M slash <laughs> เขาชอบล้อกันว่า M slash นี่ก็จะเป็นฝั่งนี้ครับ นี่ก็จะเป็นM slash เหมือนกันครับ ดูรุ่นไม่ออก นี่ของแต่งขวดน้ำ โคตรโหด นี่ แล้วก็มีจอดตรงนี้อยู่อีกคัน อยู่ประมาณ4คันมันจอดเรียงแถวกันนะ นี่ดูคาติครับ คันนี้นี่ทำคลัตช์แห้งด้วย แล้วก็ดังด้วยครับ ขูดเข้าไปขูดไอตัวกันเสียงออกมันดังมากเลย แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ดีฮะ ZX4 ครับมาด้วยกันท่อโตๆเบิ่มๆฮะ นี่ก็ตัวจี๊ดเหมือนกัน คันนี้ก็ท่อสั้นนะ ท่อกระป๋อง รุ่นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมโง่เรื่องรถด้วยดิ โอ้แต่ว่าดูจากยางสภาพการเข้าโค้งแล้ว แหม น่าจะใช้มาพอสมควร นี่คันนี้เขาด่าคุณด้วยเนี่ย
มองใครรวยนะมองใครรวย
คันนี้คันตัวจี๊ดของเรานะครับเมื่อต้นคลิป ติดไฟแดงนี่แกล้งเขาไปทั่วเลยฮะ นี่เป็น 150 ซีซี ที่วิ่งได้ 150 จริงๆนะฮะ น้องก็ทำเครื่องทำอะไรมา นี่ก็ให้ดูรอบๆคันสวยงามฮะ คันนี้ก็ CBR 150 150 จริงเหรอ มันมี2สูบอะเนี่ย น้องก็ติดหลอกคนเนี่ย 150 หรือ 250 หรือ 500 นี่ คันนี้ก็เป็นนอยของเราไม่รีวิวเยอะครับ ไว้คลิปหน้า ไปตัด อันนั้นก็เป็นเสียงแก๊งอื่นๆนะเขาก็จะมากันนะ ผมก็นั่งชิลตรงนี้แหละ รอทุกคนให้เสร็จ แล้วเราก็ได้รูปที่สวยงาม1รูปครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันต่อ ซึ่งระหว่างทางมันก็จะขรุขระนิดนึง เราก็จะขับเป็นขบวนลงไปข้างล่างนะครับ จะไม่แซงกันในโค้งนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันอันตราย แล้วก็มีรถสวนด้วย ตรงนี้เป็นมุมที่เห็นเขื่อนจากเนินได้อย่างชัดๆนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามครับ สุดลูกหูลูกตาดี นานๆทีได้เปิดตาบรรยากาศอย่างนี้บ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปตรงลานตรงนี้ครับ ลานที่เอาไว้เช็คอินกับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะฮะ ตอนนี้ก็จัดขบวนจัดแถวให้เรียบร้อยS1000 เชียหนักชิหาย ของจริง โอเค ก็จัดขบวนจัดอะไรเรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวก็
จบทริปวันนี้ค่อนข้างเหนื่อยอะ แต่ก็หนุกดี เล่นน้ำไอ้ แม่น้องลูกชายเราก็น่ารักดียางกินซ้ายด้วยเข้าโค้งซ้ายบ่อย นี่ไง ตัวนำไอ้นี่หัวโจกเราหัวโจก
เมื่อกี้ก็บอกแล้วยืนพื้น120นะครับ ตอนนี้เราก็ออกตัวกันนะฮะ เพลงมา
ถึงจุดนี้มันก็เป็นระยะที่ค่อนข้างที่จะใกล้รังสิตมากๆเลยครับ ผมก็เลยสนุกพอแล้วสำหรับวันนี้ ผมก็เหนื่อยแล้วด้วย เลยตบไฟเลี้ยวซ้ายครับ และเมื่อผมขับด้วยความเร็วในระดับหนึ่งจนถึงพอใจแล้ว ผมก็ได้ให้ทุกคนนำหน้าผมไป ผมโบกมือให้ทุกคนนำหน้าผมไปครับ แล้วชี้ไปที่กล้องว่าผมกำลังอัดวิดีโอทุกคนอยู่นะ เพื่อให้รู้ว่าผมกำลังเก็บภาพทุกคนบันทึกความทรงจำนี้ไว้ แล้วก็ภาวนาให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัย และผมก็โบกมือให้จากด้านหลัง เป็นการบอกลาว่าบ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะ เพราะหลังจากนี้ผมจะขับช้า ผมจะไม่ขับเร็วแล้ว
เพราะสุดท้ายแล้วครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเดินทางคือจุดหมายปลายทางครับ การที่เราถึงปลายทางอย่างปลอดภัยที่สุด นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมคิดว่าจะเป็นไปได้ครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยนึกมาเลยว่า การขับมอเตอร์ไซค์ให้ลมปะทะร่างกาย มันก็เป็นความสุขได้เหมือนกัน ผมยอมรับว่าผมขับมอเตอร์ไซค์มาไม่ได้เก่ง แต่ผมก็รู้สึกว่าได้มีความสุขทุกครั้งที่ได้ขับมัน ทริปนี้จบได้ด้วยดี ทุกคนถึงบ้านปลอดภัย ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้มากครับ ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยขับขี่อย่างปลอดภัย มีความสุขในการใช้ชีวิต หากไม่มีความสุข ขอให้คุณค้นหามันให้เจอนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ